พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ในช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวสองนะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถสวยๆนะคะ ด้านหน้าพลอยใสนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นสีที่หายากมากๆ หลายคนก็ถามหากันเช่นเดียวกันนะคะ กับสีดำนะคะอัลติสสีดำเดี๋ยววันนี้นะคะมีเข้ามาใหม่สองคันจะมาอัปเดตให้รัวๆเลยนะคะ ตอนนี้เอาสีดำมาก่อนนะคะ สวยสภาพสวยสภาพดีนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ไม่เคยตัดสีกลับสีหรือตัดต่อตัวรถอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหน้าพลอยใสนี้เลยเป็น Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร บอกได้เลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ รถไม่ค่อยผ่านการใช้งานเลยนะคะ สภาพคันนี้ใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ตัวไมล์เป็นไมล์แท้เดิมนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทจัดมาให้แล้ว ผ่อน เจ็ดพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป สามารถเช่าซื้อได้เลย นะคะ ประมาณนี้ในส่วนของรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวบอกอ่ารายได้ก่อนนะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ในกรณีที่ลูกค้ามีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตอะไรเลย ไม่เคยผ่อนบ้าน ไม่เคยผ่อนรถ ไม่เคยมีอะไรที่เป็นชื่อของตัวเอง ออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นกัน เพียงเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ได้รถกลับบ้านปีใหม่นะคะ ยังเหลือเวลาอีกสองวันนะคะ เหลือเวลาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ สนใจเจ้าอัลติสคันนี้นะคะ หรือสนใจรถคันไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาพลอยใสได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอแล้วเนาะ หรือใครนะคะที่อยากได้รถรุ่นอะไรนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถเลยนะคะ ด้านหน้านี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นนะคะ รุ่นนี้หน้านี้จะเป็นจากกระจังหน้าสามเส้นนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้สัญลักษณ์ตรงกลางนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียน ห้ากไก่พพานสี่สองเก้าแปด กรุงเทพมหานครนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ ก็มารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันก่อนเนาะ ไฟหน้าของเขานะคะ ได้มาเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ ในส่วนของหลอดไฟ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกัน หลอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว รุ่นนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้หนึ่งคู่หน้าเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ใส่สเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วย ตัวหลอดไฟโคมไฟเป็นไฟแท้เดิมโรงงานนะคะ คันนี้น่าจะไม่ต้องปรับสภาพอะไรมากนะคะ ล้างล้างขัดสีดูดฝุ่น เพราะว่าตัวรถเป็นตัวรถที่ใหม่มากๆเลยนะคะ สภาพนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอน ถ้าหากพี่ๆยังไม่มั่นใจนะคะ ซื้อรถของเราไปนะคะ สามารถเอาไปตรวจสอบได้เลยนะคะ หากพบเจอนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ด้านข้างนะคะ ชุดกันชนแนบสนิทเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะคันนี้นะคะได้มาเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆนะคะ เป็นของแท้ตรงรุ่นแน่นอนเลยแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะคะ เป็นหัวน็อตแบบ ห่วงแบบห้ารูแบบนี้เลย แล้วก็นะคะเป็นแม็กขอบสิบหกนะคะ ได้เป็นยาง <coughs> ได้เป็นยาง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้คันนี้ได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ สภาพดอกยางนะคะก็คือยังได้อยู่นะคะ หรือ อ่าขออภัยได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวมันเล็กนิดนึง อ่าหรือถ้าพี่คนไหนนะคะ อยากให้พลอยใสนะคะ เปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ขึ้นสามารถแจ้งได้นะคะ แต่ว่าตัวดอกยางของเขานะคะ ก็ยังแน่นๆอยู่นะคะ ตัวสภาพเพราะว่ารถไม่ค่อยผ่านการใช้งานมาเลย ภายในซุ้มล้อนะคะ อะไหล่ต่างๆนะคะ ก็เป็นอะไหล่แท้เดิมโรงงาน ต่อมาที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ ในส่วนของด้านแก้มตัวรถ แล้วก็ได้เส้นโคมด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้ม ไม่มีรอยแก้มบุ๋ม ขึ้นมาเราจะเจอในส่วนของกระจกข้างที่เป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในส่วนของตัวกระจกครบทั้งสองฝั่งเลย กระจกตัวรถนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ ไม่เคยแตกหรือเปลี่ยนมานะคะ คันนี้นะคะอาจจะมีตกแต่งคาร์บอนมานิดหน่อยนะคะ สวยๆ มาดูด้านท้ายเลยนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ลูกค้า เป็นไฟแท้เดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ทรงสปอร์ต ด้านล่างตกแต่งไฟทับทิมนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้สองจุด แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เขามีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหลังเลย เส้นโครเมียมตัดยาวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ มาดูกันเลย เปิดมาภายในนะคะ คันนี้ภายในนะคะ เป็นสี เบจตัดด้วยสีดำนะคะในมาดูในส่วนของแผงประตูก่อนเลยแล้วกันนะคะ แผงประตูของเขาจะมีที่สำหรับเก็บของอเนกประสงค์ให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของด้ามจับที่มีเพิ่มมาให้นะคะ ตัวที่พักแขนนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ด้ามจับประตูด้านในเป็นโครเมียมนะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นสีเบจเนาะซึ่งตัดกับสีดำได้สวยมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันเลยนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังสีอ่าสีเบจนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังสีเบจซึ่งตัวเบาะนะคะไม่มีขาด ไม่มีช้ำเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวปรับกระจกข้างซ้ายขวานะคะ แบบออโต้เรียบร้อย พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สามารถสั่งสั่งการจากพวงมาลัยได้เลยสำหรับคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กสองจุด แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะซึ่งซึ่งใช้งานได้ปกตินะคะ คอนโซลด้านบนคันนี้ก็ใหม่สะอาดนะคะ มาดูคอนโซลตรงกลางกันเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงหน้าจอนะคะ ขนาดหน้าจอที่เป็นหน้าจอทัชสกรีน นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Google Map Bluetooth ได้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวแอร์นะคะเป็นระบบแอร์อนาล็อกแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์นะคะ สะอาดใหม่นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เก็บอ่าที่สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำให้ถึงสองใบ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกสบายได้ดีเลยนะคะ ตัวตัวภายในรถนะคะ กว้างขวางเบาะด้านข้างคนขับไม่มีขาดเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ ไฟด้านบนนะคะ มีดวงไฟมาให้นะคะ ซึ่งใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีอะไรชำรุดเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลย ตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะชื่นชอบเพราะว่าตัวรถของเขาได้ความที่กว้างนะคะ แล้วไม่แคบภายในกว้างขวาง นั่งได้สบายนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีขาดไม่มียับเช่นเดียวกันนะคะ สภาพคันนี้ให้เต็มสิบเลยนะคะ เพราะว่ารถไม่ค่อยผ่านการใช้งาน ใครได้ไปในราคานี้นะคะ รับรองว่าถูกใจตอบโจทย์แน่นอน ตัวกระเป๋านะคะ จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยในส่วนของเบาะด้านข้างคนขับนะคะ แต่ตัวฝั่งคนขับจะไม่มีจะโล่งๆเห็นไหม อ่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สภาพภายในนะคะ ใหม่มากๆ ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่ชอบอัลติสสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เก็บของด้านหลังเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงท้ายนะคะ ก็เป็นฝาท้ายแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลมมาอย่างแน่นอนนะคะ ชุดเม็ดอาร์ครอยหัวน็อตต่างๆนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ อันนี้ก็รับประกันให้นะคะ มี warranty ให้หลังการขายนะคะ ลูกค้ามีให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล มาดูในส่วนของด้านล่างนี้เลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เขาจะได้มาเป็นตัวในส่วนของชุดแม่แรง แล้วก็ยางอะไหล่สำรองซึ่งมีมาให้ครบ นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้ภายในนะคะ กว้างขวาง สามารถบรรจุของได้เพียบเลยนะคะ เพราะตัวรถเขาได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วในความสะดวกสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ในส่วนของความความสะดวกสบายของเขานะคะ ยังไงก็ขึ้นชื่อ เพราะว่าตัวรถของเขาให้ความกว้างขวางให้ความสบายนะคะใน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 เวลาที่เราใช้งานนะคะ ฟังก์ชันเยอะนะคะ ส่วนใหญ่อ่าฟังก์ชัน มีมาให้ เยอะไม่หวงฟังก์ชันนะคะ ตัวรถกว้างขวาง เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถเล็กแต่ว่าภายในกว้างขวางนั่งสบายใช้งานสบาย สะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะอันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ย้ำราคากันอีกรอบนึง สี่แสนหนึ่งหมื่น สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นไปสามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ยินดีรับให้คำปรึกษา ตอนนี้นะคะ รับทุกอาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ พนักงานโรงงาน สลิปเงินเดือนนะคะ หรืออาชีพพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัว หรือแม้กระทั่งไรเดอร์นะคะไลน์แมนนะคะ ตอนนี้เปิดเข้าเปิดรับแล้วนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลย ติดตรงไหนนะคะ โทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันนะคะ โอเค วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Altis สีดำคันนี้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วย ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ